สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบันทึกแสงเงา ที่นี่เราจะมาบันทึกแง่มุมเล็กๆ ในชีวิต เพื่อให้แสงและเงาของทุกวัน สะท้อนกลายเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นพลังให้กับการใช้ชีวิตของเรา วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาลองฟัง 9 วิธีคิดที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น เพราะความจริงแล้ว ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนจากสิ่งที่เรามีเท่านั้น แต่เปลี่ยนจากวิธีคิดที่เรามองโลก มองปัญหา และมองตัวเอง ถ้าเราปรับคิดบางอย่างได้ เราจะพบว่าแม้ชีวิตยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น วิธีคิดที่ 1 คิดบวกในแบบที่เป็นจริง หลายคนอาจเคยได้ยินคำว่า คิดบวก แต่บางครั้งก็กลายเป็นบวกเกินจริง จนเหมือนปฏิเสธความจริงไปเลย วิธีคิดที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นคือ คิดบวกอย่างมีเหตุผล คือมองหามุมที่เป็นประโยชน์จากเรื่องร้าย แต่ไม่หลอกตัวเองว่าเรื่องร้ายนั้นไม่มีอยู่ เช่น เวลาล้มเหลวจากการทำงาน แทนที่จะบอกตัวเองว่า มันไม่เป็นไรหรอกแล้วจบ เราควรถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวครั้งนี้บ้าง นี่คือการคิดบวกที่สร้างการเติบโตจริง ๆ วิธีคิดที่ 2 มองปัญหาเป็นครู ทุกคนต่างอยากหนีจากปัญหา แต่ชีวิตจริงปัญหาคือสิ่งที่เราหนีไม่พ้น เพราะทุกครั้งที่เราผ่านมันได้ เราจะเติบโตขึ้น แทนที่จะคิดว่าทำไมปัญหานี้ต้องเกิดกับฉัน ลองเปลี่ยนเป็นปัญหานี้อยากจะสอนอะไรฉัน เมื่อคิดแบบนี้ปัญหาจะไม่ใช่ศัตรู แต่จะกลายเป็นครูที่พาเราแข็งแรงขึ้น วิธีคิดที่ 3 มองคุณค่าในสิ่งเล็กๆ ชีวิตที่ดีไม่ได้มาจากการมีสิ่งใหญ่ ๆ เสมอไป แต่มาจากการเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ รอบตัว เช่น รอยยิ้มจากคนที่เรารัก การได้ทานอาหารอร่อยๆ จานโปรด หรือแม้กระทั่งการได้พักผ่อนเต็มที่ในคืนหนึ่ง คนที่รู้จักขอบคุณในสิ่งเล็กๆ จะไม่รู้สึกขาดแคลนเกินไป และจะมีพลังใจในการสร้างสิ่งใหญ่ ๆ ต่อไป วิธีคิดที่ 4 โฟกัสสิ่งที่เราควบคุมได้ ชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น ความคิดของคนอื่น สภาพเศรษฐกิจ หรือโชคชะตา แต่ก็มีสิ่งที่เราควบคุมได้ เช่น ความพยายาม ความคิด และการกระทำของเราเอง ถ้าเราเอาเวลาทั้งหมดไปจมอยู่กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราจะเหนื่อยและท้อ แต่ถ้าเราโฟกัสไปที่สิ่งที่ทำได้ เราจะพบพลังใจและสร้างผลลัพธ์ได้จริง
วิธีคิดที่ 5 ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ หลายครั้งชีวิตเราทุกข์เพราะอยากให้ทุกอย่างสมบูรณ์ แต่โลกใบนี้ไม่เคยสมบูรณ์แบบ และเราก็ไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบจริง ๆ สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริง ๆ คือการก้าวหน้า เพราะต่อให้ไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าเราดีขึ้นทีละน้อย เราก็มีคุณค่าในทุกก้าวที่เดิน วิธีคิดที่ 6 ใช้ความผิดพลาดเป็นแรงผลัก แทบไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตแตกต่างคือ เราใช้ความผิดพลาดอย่างไร คนบางคนใช้มันเป็นเครื่องมือทำร้ายตัวเอง แต่คนบางคนใช้มันเป็นเชื้อเพลิงให้เติบโต ถ้าเราบอกตัวเองว่า ผิดพลาดครั้งนี้จะเป็นบทเรียนที่ทำให้ครั้งหน้าฉันทำได้ดีกว่า เรากำลังใช้ความผิดพลาดให้เป็นแรงผลักชีวิต วิธีคิดที่ 7 เลือกสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ทุกวันชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกร้องความสนใจ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างสำคัญต่อชีวิตเรา วิธีคิดที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นคือ กล้าปล่อยสิ่งที่ไม่สำคัญ เพื่อให้เราได้โฟกัสพลังไปกับสิ่งที่มีคุณค่าจริง ๆ วิธีคิดที่ 8 มองตัวเองด้วยความเมตตา หลายคนเก่งในการให้กำลังใจคนอื่น แต่เมื่อหันมาที่ตัวเองกลับเต็มไปด้วยการตำหนิ ถ้าเราอยากให้ชีวิตดีขึ้น เราต้องมองตัวเองด้วยความเมตตา พูดกับตัวเองเหมือนที่เราพูดกับเพื่อนที่เรารัก ให้กำลังใจตัวเองแทนที่จะซ้ำเติม วิธีคิดที่ 9 เชื่อว่าทุกวันคือโอกาสใหม่ สุดท้ายสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราได้มากที่สุด คือความเชื่อว่า ทุกวันคือโอกาสใหม่ ต่อให้เมื่อวานเต็มไปด้วยความผิดพลาด วันนี้เราก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถ้าเรามองทุกวันเป็นของขวัญ เราจะไม่สิ้นหวัง แต่จะมีพลังในการเริ่มต้นครั้งใหม่เสมอ
นี่คือ 9 วิธีคิดที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ไม่ใช่วิธีคิดที่เปลี่ยนโลกภายนอกได้ทันที แต่เป็นวิธีคิดที่จะเปลี่ยนโลกภายในใจเรา เมื่อใจเปลี่ยน โลกที่เราเผชิญก็เปลี่ยนตาม ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ เพื่อส่งต่อกำลังใจให้กับคนรอบตัว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ที่นี่คือ บันทึกแสงเงา พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะบันทึกความคิด ความรู้สึก และแรงบันดาลใจไปด้วยกัน สวัสดีครับ